ทักทายพี่น้องตอนเช้าๆ ครับผม พ้อกันอีกเทื่อครับ กับใหม่อีสานบ้านเฮาครับ เช้านี้กับลมหนาวครับพี่น้อง ไปยามบ่วงกันครับ สิหมานบ่ ไปครับพี่น้อง ไปลุ้นกันครับ เอาครับ ครับ ยามมาแต่บ่อนอื่นนะครับ ได้สองโตครับพี่น้อง อยู่หน้ารถ เดี๋ยวสิถ่ายให้พี่น้องเบิ่งอยู่ หมานครับ เป็นมุ่นๆ นะพี่น้อง อยู่บ่เนาะ นะครับ เป็นมุ่นๆ ครับพี่น้อง อยู่บ่ล่ะ คือนิ่งเด้ มันอยู่อยู่แล้วนี่ หรือขาดบ่ อยู่อยู่ครับพี่น้อง อ๋อ สู้แล้ว ยังไงอยู่ตัวนี้ รุ่นสาวครับพี่น้อง รุ่นสาวครับ อย่าขาดเด้อ นี่ครับหนู รุ่นสาวนี่แหละ อ๋อ หมานนะพี่น้อง ติดแต่เมื่อวานครับ เมื่อวานก็บ่ได้มายามครับพี่น้อง หัวจนบวมเบิดนะครับ หน้าจนไข่ โอ้ เป็นสาวครับพี่น้อง อ่ะ ดูต่อไปครับ ติดแต่เมื่อวานแหละครับพี่น้อง เบิ่งเด้อ หน้าจนไข่ 10 กว่าตัวแล้วครับ หนูอยู่นี่เมาแถวนี้ หนูหลายครับ บ่รู้ 10 ตัวแล้วล่ะ หนูอยู่นี่ บางสองสามมื้อผ่านมาก็ได้หนูทนอยู่นี่นะครับ สิถ่ายให้พี่น้องเบิ่งสามตัว นี่มันเก่าครับพี่น้อง เป็นสาว พอได้อ่อมอยู่พี่น้อง มันคนเตะหรือหนูตำวะ บ่วงปีนเผาครับพี่น้อง หลังนี้ไปใส่บ่ได้กู้แล้วซั่น กุ้งกู้ไว้ น่าจะเป็นหมอกุ้งกู้ไว้เด้อครับ พรานกุ้งครับกู้ไปแล้ว ใส่ปนกันไว้ครับพี่น้อง นี่ก็บ่ถืกครับพี่น้อง ก็ถือว่าหมานอยู่ครับพี่น้อง มาแต่ทางอื่นอีกสองตัวครับ สามแต้มครับมื้อนี้ครับพี่น้อง ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์กันนี่เด้อครับ ติดแต่เมื่อวานพุ้นแหละครับ หนูตัวนี้ หน้าจนบวม นี่ครับ สองแต้มใหญ่ๆ ครับพี่น้อง หนูแม่ครับ หนูพุกใหญ่ครับ พ้อกันคลิปหน้าครับพี่น้อง จบคลิปไปส่ำนี้เด้อครับ สามแต้มครับมื้อนี้ หมานอยู่แล้วครับ บรรยากาศ จบคลิปไปส่ำนี้ครับพี่น้อง สวัสดีครับ